เพราะฉะนั้นทุกอย่าง เราทุกคนก็คือธรรมชาติแต่ละชิ้นแต่ละอันมารวมกันแล้วก็ก่อกันขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นศาสตราจารย์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นคณะนู้นคณะนี้เห็นไหมเป็นกลุ่มเป็นก้อนช่วยกันสร้าง อย่างนี้เป็นเรื่องของ ธรรมะแท้ๆของพระพุทธเจ้าเราให้รู้หลักเลย หลักสร้างกับไม่สร้างเนี่ยนะเอาสองอย่างนี้ถ้าคุณจะสร้างก็ไปนับถือศาสนาที่เป็นเทวนิยมใช่ไหม เทวนิยมถ้าชอบสร้างนะ แต่ถ้าชอบรื้อต้องนับถือพระพุทธเจ้า <laughs> ตัดสินใจเอา เราจะรื้อจะถอน หรือถอนทุกอย่างที่มันเป็นปัญหา ขันธ์ห้ามีปัญหาหรือนี่พุทธเจ้ารื้อเลย รูปธรรมมีปัญหาหรือนามธรรมมีปัญหาหรือ จนถึงนิพพานนิพพานังปรมังสุญญังถึงที่สุดคือศูนย์เลยไม่มีอะไรให้เป็นตัวเป็นตนอีกต่อไป ในตรงรู้หลักจริงๆของพระพุทธเจ้า หลักของพระพุทธศาสนา นะคืออนัตตา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราเนี่ย เราต้องหาปัญญา เอามาลื้อมัน แต่เริ่มต้นในสร้างก่อนเหมือนกันนะ สร้างก่อน สร้างให้มันเป็น เขาเรียกว่า ปฏิบัติเนี่ยเพื่อสร้างญาณก่อน สร้างญาณ ญาณมีสองญาณ มีสองญาณ ญาณพาหนะ กับญาณนัง ญาณพาหนะคือญาณที่นำรูปต่างๆไป อย่างญาณจะมีรถจักรยานก็ได้ นะ จักรยานยนต์ก็ได้ รถยนต์รถอะไรก็ว่าไปหลายๆญาณนี้แบบนั้นได้ ขนของที่เป็นรูปธรรมไปแต่ถ้าญาณนังนี้ เป็นญาณที่พระเจ้าค้นพบด้วย แล้วท่านก็สร้างขึ้นมาประกอบญาณนี้ขึ้นมา แล้วก็ท่านใช้ญาณของท่านเนี่ยเข้าไปบรรลุทุกสิ่งอย่างที่ท่านต้องการที่จะไปบรรลุมัน หรือเข้าถึงมัน ในญาณตัวนี้แหละที่เราจะมาทำกัน ญาณอย่างอื่นโยมมีแล้วเรียบร้อยหมดแล้วได้หมดแล้ว แต่ญาณนี้ไม่มีแน่ๆ ถ้าคนมีญาณตัวนี้จะมีแต่ความสุขความเจริญใจ เพราะเราเป็นนักรื้ออย่างตัวยงเลยนะคนไหนมีญาณนี่คือเอาใช้ญาณนี้วิ่งไปรื้อมัน เพราะบางทีมันไกลมากมันละเอียดมากต้องอาศัยญาณ นะเพราะฉะนั้นญาณนังเป็นญาณปัญญาที่พระเจ้าสอนเพราะฉะนั้นเราจะเน้นการปฏิบัติเนี่ย ตอนเริ่มก็ต้องสร้างญาณ สร้างญาณนี้ให้เกิดก่อนแล้ว อาศัยญาณเข้าไปศึกษาสิ่งต่างๆแล้วก็ รื้อถอนสิ่งต่างๆไม่ว่าไกลไม่ว่าใกล้ รื้อให้หมด นะเพราะฉะนั้น ญาณจะเกิดขึ้นได้ เราต้องปฏิบัติกัน ต้องศึกษาปฏิบัติให้ถูกจุดถูกเป้าหมาย แล้วก็ ค้นหา เสริมสร้าง และเอามาประกอบให้เป็นญาณให้ได้ นะ สิ่งที่ประกอบญาณนั้น ญาณของนามธรรม ก็คือธรรมะต่างๆธรรมะแต่ละข้อเอามารวมกันมาเกาะกันเกี่ยวมาล็อกกันให้กลายเป็นญาณตัวหนึ่ง ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ญาณนี้เริ่มต้นก่อนที่เราจะเห็น วัตถุสิ่งของหรือส่วนประกอบของญาณ ก็ต้องมีตัวเห็น ตัวเห็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละ เคยได้ยินกันเยอะเนาะ ดวงตาเห็นธรรมถามเขาจริงๆคืออะไร คือมันเป็นดวงตายังไง ดวงตาเห็นธรรมเนี่ย มีใครบอกหรือมีหนังสือข้อเล่มไหนบอกไหมว่าดวงตาเห็นธรรมมันมีรูปร่างยังไงหน้าตาเป็นยังไง มีไหม ไม่มีเหมือนกันนะอาจารย์ก็เรียนจบพระธรรมเอกเหมือนกันไม่มีธรรมเอกก็ไม่ได้บอกแต่ท่านก็พูดว่าดวงตาเห็นธรรมเนี่ยพูด แต่เราอยากจะถามมันเป็นตัวยังไง ดวงตาเห็นธรรมรูปร่างมันเป็นยังไง นี่แหละที่มันมีปัญหา คุณต้องทำให้ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็เหมือนคนที่ไม่เคยเห็นดวงตาแล้วบอกให้เราไปหาดวงตา มันจะเป็นยังไงนะ นี่สำคัญนะเพราะนั้นถ้าเราถามดวงตาเห็นธรรมต้องตอบได้นะเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ย ต้องไปเอาดวงตาตัวนี้ให้ได้ ถ้าโยมได้ดวงตาตัวนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวโยมจะเห็นธรรมะเห็นธรรมที่เป็นกุศลเป็นอกุศลอัพยากตธรรมจะเห็นหมด เห็นแล้วโยมจะรื้อหรือจะประกอบ ได้เลยเห็นไหมนี่เหตุปัจจัยต้องมาอย่างนั้นไม่ใช่นั่งหลับหูหลับตาเดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะไม่ใช่ ได้เองยังไงอ่ะ พูดอย่างนั้นไม่ถูกต้องนะได้เองมันบังเอิญโอ้โหเกิดดวงดีนู่นมันถึงจะได้ถ้าดวงไม่ดีล่ะก็ไม่ได้ก็เสียหายสิใช่ไหม นี่ เพราะฉะนั้น ดวงตาสองดวง ร่างกายก็มีสองดวง ใจก็มีสองดวงนะ มีสองดวงเหมือนกัน ดวงตาเห็นธรรมก็คือมันเป็นนามธรรม วิเคราะห์อีก วิเคราะห์ต้องวิเคราะห์อีก อาจารย์ก็วิเคราะห์มาทุกข้อแล้วธรรมตัวไหนหรือดวงตาดวงไหนที่มันเห็นธรรมได้ ก็ไม่มีดวงอื่น ก็มีแค่สองดวงนี้เอง เรียกว่าสติสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมได้ แปลให้ถูกนะ วันนั้นก็ไปอ่านหนังสือทีมีพระอะไรอาจารย์ประโมทเนี่ยชื่อโด่งดังมากนะลูกศิษย์นี่น่าจะมีด้วยนะ นี่โด่งดังมาก ท่านเขียนหนังสือแล้วไม่รู้ใครส่งไปให้เราก็ไม่รู้จักส่งไปให้รู้อยากจะมาทะเลาะกับเราหรือเปล่าไม่รู้ พูดมาสติสติแปลว่าความระลึกได้ก็ใช่ก็ไม่ได้เถียงสักหน่อยนะ เราก็สอนพระอาจารย์ก็สอนนะสติแปลว่าระลึกได้สอน แต่สติคือการกำหนดเนี่ยเขาโจมตีบอกกำหนดได้ไงไม่ได้ สติแปลว่ากำหนดไม่ใช่เป็นสมถะก็ถูก เราอธิบายเขาแค่นั้น แล้วก็ไม่อธิบายต่อ ก็บอกไม่ถูกต้องคนไหนพูดอย่างนี้ผิด ผิดเลยสติแปลว่ากำหนดนี่ผิดโดนเลยหลวงพ่อเราก็โดนเลยหลวงปู่ก็ พระ ภาวนาพิสุทธิคุณตั้งต้นมา แล้วตอนหลังมาก็เป็นพระธรรมสิงหปุราจารย์ ท่านก็พูดเรื่องการกำหนด ใช้สติกำหนดกำหนด ได้ยินเสียงพุ่งกำหนด เห็นภาพกำหนด ได้กลิ่นกำหนด ได้ลิ้มรสกำหนดสัมผัสกำหนดนึกคิดกำหนด ท่านพูดเลยเขาเรียกหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อกำหนด หลวงพ่อกำหนดพูดอะไรกำหนดทั้งนั้นเลย บางทีก็งงเหมือนกันนะใหม่ๆเลยไปฟังท่านเราบอกกำหนดเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทีเราปฏิบัติธรรมยุ่งหมดดูวุ่นวายใจหมดเลย กลุ้มอกกลุ้มใจจะอยู่ไหวไม่ไหวแล้วเนี่ยจะลาสึกแล้วจะลาสึกแล้วปฏิบัติไปแล้วมันเกิดความวุ่นวายใจ ไม่รู้จะทำไงขึ้นไปหาท่านพ่อครับผมเป็นอย่างนี้ทำไงกำหนดดิจบเลยกำหนดนะเราก็ไม่รู้คืออะไรนะพูดอย่างนี้ ท่านพูดได้สั้นๆแล้วก็พูดแล้วก็มองนอกแว่นดูนะน่ากลัว แต่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วท่านบอกกำหนด แต่เราก็ไม่รู้ความหมายว่ากำหนดมันคืออะไร พอเราปฏิบัติไปหนักเข้าหนักเข้าโอ้กำหนดมันเป็นอย่างนี้เราก็นึกถึงภาษาไทยเราได้ ว่ากำหนดกฎเกณฑ์ ลองมาใช้คำว่ากำหนดมันแปลว่าอะไรนะกำหนด กำหนดแปลว่าเรากำหนด อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ กำหนด นักศึกษานะกำหนดมันไว้มึงต้องมาเรียนเท่านี้เวลานี้เท่านั้นมาเรียนเวลาอื่นไม่เอาไม่ได้ มึงต้องเรียนให้ได้เกรดเท่านี้ กำหนดไว้เท่านี้ นั่นเป็นการกำหนดพื้นที่กำหนดกฎเกณฑ์กำหนดอะไรไว้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะเขาเรียกกำหนดเราก็โอ้การกำหนดเช่น เรากำหนดนักศึกษาอย่างนี้ถ้าเรากำหนดจิตเราหมายว่าเรากำหนดให้จิตเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งนี้ เช่นสติปัฏฐานสี่ให้เรากำหนดจิตของเราไปอยู่ในฐาน หนึ่งฐานใดที่มันปรากฏอยู่เช่น กำหนดที่กายกำหนดให้ใจมันอยู่ที่กายเท่านั้นห้ามไปที่อื่นให้มันรับรู้เรียนรู้แต่กายเท่านั้นนี่เขาเรียกกำหนด สองกำหนดเวทนากำหนดให้จิตไปอยู่เวทนาไม่ใช่กำหนดเวทนาดูเวทนานั่นไม่ใช่นะ กำหนดเวทนา ปวดแค่นี้อย่าปวดมากกว่านี้นะไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นไม่ใช่กำหนดอย่างนั้น กำหนดให้จิตเนี่ยไปดูเวทนา ไม่ต้องดูเรื่องอื่น นะกำหนดให้จิตดูตัวมันเอง เขาเรียกกำหนดดูความคิดนะ กำหนดจิตให้ดูธรรมะให้รับรู้ธรรมะ นี่คือการศึกษา ในคำว่ากำหนดเนี่ยแปลว่าเป็นเรื่องของการศึกษาแล้ว นะ กำหนดให้จิตไปรับรู้เรียนรู้สภาวะที่เป็นจริง ถึงได้รู้คำว่าสติแปลว่าการเห็นตรงนี้เอง เป็นดวงตาเห็นธรรมคือสติ นะมันหนีไปไม่ไหนไหนไม่พ้นละถ้าเราถึงจุดนี้อ๋อใช่นี่ตัวนี้มันในเราให้เราเห็นเนี่ย สติมันทำให้เราจิตเห็น จิตมันเป็นธาตุรู้อยู่แล้ว จิตเป็นธาตุรู้ธรรมชาติของมันนั่นนะคือธาตุรู้หรือเขาเรียกว่ามโนแปลว่าธาตุรู้ ธาตุรู้ เมื่อเราไปเอาความรู้ไปไว้ตรงนั้นมันก็จะรู้ตรงนั้นแหละ เห็นไหมเอาไว้ที่กายมันก็จะรู้ที่กาย เอาไว้ที่เวทนามันก็จะรู้ที่เวทนาเอาไว้ที่จิตก็รู้ที่จิตเอาไว้ที่ธรรมก็จะรู้เรื่องธรรมนะ นี่คือสติคือดวงตาเห็นธรรมเหมือนตาเราเลยนะ กำหนดให้เราไปรับรู้มองไปจุดนู้นจุดนี้ก็จะเห็น นี่คือดวงตาเห็นธรรมคือสติสัมปชัญญะ ต้องเข้าใจให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นอยากรู้ไหมอยากรู้คุณต้องใช้สตินะ ใช้สติเป็นความรู้จริงเลยนะไม่ใช่ความรู้แบบ ความคิดเอาความรู้แบบนั้นมั่ว มั่ว10 คนคิดเลยคิดเรื่องเดียวกันนะรับรองออกผลออกมาไม่เหมือนกันเลยนั่นแหละความรู้อย่างนั้นมันไม่ได้เรามาตัดสินอะไรไม่ได้หรอก ทะเลาะกันอย่างเดียว รัฐบาลนี่ก็ได้ลองมาดูให้มันนั่งคิดกันเนี่ยแม้แต่พรรคเดียวกันนั่นแหละคิดคนละเรื่องเลย นะ